สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ หนึ่งถึงสิบหก กันยานี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู ถ้ามีความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปค่ะ อันนี้สำหรับรักที่มีประเด็นรักสามเศร้ารักซ้อน รักที่มีปัญหาเท่านั้นนะจ๊ะ มากันที่วันพุธค่ะ หนึ่งถึงสิบหก กันยา ความรักความสัมพันธ์การงานและเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ไพ่ของการรอคอย ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปลุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว มีความรักเหรอจ๊ะ พุธจ๋า รักทางไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักที่มีความแตกต่าง เรารักกันแต่เราคิดมากในความสัมพันธ์ รักที่ไม่ได้รับการตอบสนองหรือเปล่า โอเค อ่ะ มา ไพ่ใบแรกเป็นสามไม้เท้าค่ะ การรอคอย มันการรอหมายถึงก็ไม่ได้นั่งรอนอนรอนะ ก็รอคอยแล้วก็เขาเรียกว่า balance จิตใจตัวเองไปข้างหน้า คุณอาจจะมีสังคมใหม่ๆ การร่วมงานร่วมหุ้นร่วมทุนหรือการ ร่วมงาน สายงาน การ การทำงานได้พบเจอกับผู้คนที่ ที่เก่งงานเหมือนคุณอะไรอย่างนี้ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆ ถ้าจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใคร ลองใช้ sense ตัวเองนำทางดูนะคะว่า sense ของเราคนคนนี้เขาสามารถจะให้เราไว้เนื้อเชื่อใจได้หรือเปล่า ถ้าดูแล้วมีอะไรตะขิดตะขวงใจในใจลึกๆไม่ไว้ใจก็อย่าเพิ่งลงทุน อย่าใช้หัวใจนำทางนะคะ ให้ใช้สติ ให้ใช้ความสามารถ ให้ใช้ความคิด ให้ใช้เซนส์ ถ้าใช้หัวใจนำทางแน่นอน เดี้ยงแน่นอน การทำงานคุณยังขยันทำงาน มีความขยัน มีความมุ่งมั่น คุณมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมาย บางคนทำงานเป็นเจ้านาย คนอื่นเป็นเจ้าของกิจการ ชอบสั่ง ชอบ control คนอื่น อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่าเลยช่วงนี้ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ control ไม่ได้ และไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะจ๊ะ การทำงานถ้าคุณตั้งเป้าหมายสำเร็จแน่นอน ขอให้ตั้งเป้าหมายเราไปให้ถึงเป้าหมายนั้นๆก็แล้วกันนะจ๊ะ บางคนทำงานกับคนอายุน้อยกว่า หรือได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า เขาสามารถจะเกื้อหนุนจุนเจือคุณไปในทิศทางที่ดีได้นะ แต่ช่วงนี้คุณเซนซิทีฟสูงมากๆ เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับชีวิต การเงินยังมีความมั่นคงดี เงินถือว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ ทรัพย์สินสมบัติยังมีอยู่นะจ๊ะ อืม แต่ช่วงนี้คิดมากในเรื่องของการทำงานเนาะ มันเหมือนกับการทำงานที่คุณต้องแบกรับอะการทำงานที่ต้องไปพบปะผู้คนเยอะๆหรือไปเผชิญกับคนที่เขาเก่งกว่าก็ค่อนข้างทำให้คุณหนักอกหนักใจพอสมควรแต่คุณจะรุยบุกตะรุยฝ่าฟันไปได้ถ้าคุณตั้งเป้าหมายรับไปให้ถึงใช้ความอ่อนหวานอ่อนไหวใช้ความอ่อนหวานเข้าหาบ้างอย่าใช้แต่ความแข็งกร้าวในการบริหารจัดการคนหรือการคุยกันดีลกับคนก็ตาม เขาเรียกว่าเสน่ห์เสน่ห์ มีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะถ้ามีเสน่ห์อยู่แล้วในคำพูดในการกระทำบางคนหน้าตาสวยบางคนมีเสน่ห์ดึงดูดบางคนหล่อมากเสน่ห์คุณมีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าใช้เสน่ห์ในทางที่แข็งกร้าวให้ใช้ลูกล่อลูกชนอ่าประมาณนั้น <coughs> ความรัก ความรักความรักเจ้าค่ะอยู่ๆก็มาคุณอาจจะไปดีลกับคนที่มีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็เป็นไปได้ รักที่เราเราชอบเขาแหละเรารู้สึก in love กับเขาคลั่งไคล้เขามากและเขาอะรักเราป่ะทำไมเขาไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราต้องการเหมือนเราแบบเหมือนคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะเวลารักใครนี่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทอะรักขาดใจอะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาส่วนใหญ่จะแบบ เจอคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของหรือรักไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่ นะจ๊ะคุณเป็นคนดูเหมือนดูยากเป็นคนอ่านยาก บางทีก็ดูดีดีบางทีก็ดูร้ายร้ายนะจ๊ะพุธ แล้วก็เป็นคนคิดเยอะคิดมากความกลัวกับความรักความอยากเดินต่อเหมือนคุณจะกล้าแต่ไม่กล้าเหมือนคุณไม่กล้าแต่คุณก็กล้าอารมณ์นี้อืม คุณกำลังจะไปดีลกับใครสักคนที่เขาทำให้คุณหวั่นไหวมากๆเพราะคุณเป็นคนที่ใจไม่หวั่นไหวกับใครง่ายๆนะคุณเป็นคนรักใครรักจริงแต่ไม่ค่อยหวั่นไหวกับใครง่ายๆเพราะคุณจะมีความคิดเป็นของตัวเองมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเสน่ห์มีฐานะมีดูดีมีสง่าราศีทีเดียวแหละแต่ว่าคุณเป็นคนคิดมากเรื่องของความรักถ้ามันไม่ดีมีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ดีคุณก็ไม่เอาสเปคมันสเปคสูงอ่ะ คนที่คนที่ใช่อ่ะมันมาไม่บ่อยและอีกอย่างหนึ่งให้ระวังการไปมีความรักกับคนมีเจ้าของโดยตัวคุณเองมีเจ้าของที่มันเกินหักห้ามใจและจะนำความยุ่งยากลำบากใจให้คุณจะนำมาซึ่งความทุกข์ความรักที่เกิดขึ้นกับใครสักคนถ้าคุณพัฒนาเร็วโดยที่ไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอเขาก็ให้ระวังไว้เพราะว่าบางทีเรายังไม่รู้ใจเขาเลยว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไงเราอาจจะดูแค่โปรไฟล์รูปร่างหน้าตาเรายังไม่ได้รู้นิสัยใจคอเขาเพราะฉะนั้นให้เรียนรู้ดีๆอย่าเร็วเกินไปอย่ากระโดดข้ามขั้นความสัมพันธ์มันจะเป็น step ของมันไปตาม step ไม่ใช่กระโดดข้ามขั้นไปเจอกันไม่นานปั๊บปั๊บ เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะนำมาซึ่งความหลงไหลและความเจ็บปวดได้เหมือนกันนะจ๊ะ มีคน มีคนที่เป็นเด็กเข้ามานะมีเด็กเข้ามาชอบพูดจ๋าแต่เด็กที่เขามาชอบคุณคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดก็ได้บางคนมีเจ้าของแล้วแต่เด็กเข้ามาทำให้จิตใจคุณไหวหวั่นไหวว้าวุ่นให้ระวังถ้ายังไม่มาก็อาบน้ำปะแป้งรอมีแน่นอนแต่ใจของคุณอ่ะมันพูดตรงๆว่ามัน control ยากอ่ะด้วยความมีเสน่ห์ของคุณเองอ่ะคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์มีอำนาจ หาไม่ได้นะคนแบบเนี้ยรู้จักมีลูกเล่นเหมือนกันแต่ว่าบางทีเขาแข็งกร้าวเกินไปคำพูดคำจาดูแข็งแต่การมีเสน่ห์ของคุณมีเยอะมากอืมโอเคไหมคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะเมถุนเมษนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะมา ไปดูคนที่คุณรักกันใครกันนะคนที่คุณรักคนที่ทำให้ใจคุณหวั่นไหวซึ่งคุณไม่ค่อยหวั่นไหวกับใครง่ายๆนะไพ่เหมือนเป็นคนที่แบบ คือเหมือนอ่อยๆแต่ไม่ได้อ่อยนะเป็นคนบุคลิกแบบนั้นคือการพูดการจาดูมีเสน่ห์เออแต่ว่าเวลาจริงก็คือจริงจังกับความรักนะไม่ใช่ว่าจะเล่นๆอะไรแบบนี้อ่ะไปดูคนที่คุณรักสิเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักนะ Two of Wands คุณอาจจะดิวกับราศีกันสิงห์ คนที่คุณรักเขาอาจจะมีเสน่ห์มากก็ได้นะให้ระวังด้วยความเจ้าชู้ความ การที่มีอะไรปิดบัง รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงก็ได้คนที่มีเสน่ห์คนที่เป็นแอเรียของคนอื่น <laughs> คือเป็นพื้นที่ของคนอื่นเขาดีกับคุณเขาก็ดีกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดหล่อกับคุณเขาพูดจาดีกับคุณเขาเอาใจคุณเขาก็เอาใจคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันก็ให้ระวังคนแบบนี้แต่ดูนิ่งๆเอ่อเขาดูมีอะไรอะมีสไตล์ในการในความคิดเขาดูมีทักษะ กับความหล่อความสวยของเขาเองอารมณ์นี้เขาคิดยังไงกับคุณล่ะเขานิ่งๆใส่คุณอะทำไมนิ่งล่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีใครในความสัมพันธ์หรือคุยกับใครในความสัมพันธ์หลายๆคนก็ได้นะพุทธ คนมีเสน่ห์คนหน้าตาดีคนมีมีของคนมีของอะไรแบบนี้คุณอาจจะดีลกับธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้ การ commitment ค่ะการ commit ถามว่าเขาก็เสียใจในสิ่งที่คุณทำนะมารู้ว่าคุณไปทำอะไรกับเขาหรอกแต่ว่าคือคุณอาจจะเวลาคุณเวลาคุณแสดงออกหรือเวลาคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรคุณอาจจะแสดงออกในท่าทีที่แข็งกร้าวหรือแสดงออกอย่างชัดเจนส่วนเขาไม่ส่วนเขาจะกักกัก ลีลาส่วนเขาจะอ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้อืม เขาดูนิ่งๆคุณทำให้เขาเจ็บนะเครียดมากแล้วก็คิดมากด้วยเพราะว่าในบางคนวางแผนถึงการแต่งงานแผนชีวิตแต่เขาจะไม่ทำอะไรเขาละเขารักคุณละเขาบอกว่าเขารักแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับความรักครั้งนี้ได้เขาจะ take action ไหมคะ เทคไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้มีเราสองคน สิ่งที่ทำได้คือการเดินออกไปจากความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์นี้มีช่วงระยะเวลาเรื่องราวของเรามายาวนาน มี story กันยาวนานมาก การมี story ที่ผ่านมามันทำให้ความรักครั้งนี้เหนื่อยเกินไปแล้ว เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ความรักมีอยู่แต่เบื่อกับปัญหาที่เราเผชิญ เบื่อกับความรู้สึกที่เราต้องขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆยันเรื่องใหญ่โตจนเขาไม่อยากจะทนไม่อยากแบกรับความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะต้องการที่จะเดินจากไป เขาอาจต้องการขอเวลาเงียบๆและคิดไตร่ตรองก่อน แต่ใจของเขาว่ามันมีความรักอยู่ แต่สิ่งที่เขาทำคือการเมินเฉยเย็นชาและการตัด ใช่ไหม ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ กักค่ะ เขาไม่พูดหรอก ถ้าคุณอยากรู้อะไรเขาก็ไม่พูด เขาต้องการอะไรเหรอ เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการใจ เขาต้องการการเติมเต็ม เขาต้องการให้กลับมาพูดกันเหมือนเดิม เขาต้องการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่การเริ่มต้นนี้ไม่ได้บอกว่าเริ่มต้นกับคุณ หรือเริ่มต้นใหม่กับใครนะ ไม่ชี้ชัดแล้วกัน อ่ะ ถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกว่าอะไร ยามพลอโอ้โห คุณชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวงไหม คุณ คุณเวลามีแฟนอยากให้แฟนทำสิ่งนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้ จุกจิกจู้จี้ อะไรอย่างเงี้ย ควบคุม control อ่ะ มันเป็นความอึดอัดของเขาอ่ะ นั่นแหละ คุณรู้สึกถึงความ โอ้โห โอ้โห สิ่งที่คุณอยากบอกคือคุณก็ไม่ได้ไหวติงกับความรู้สึกนั้น จะเป็นยังไงก็เป็น แต่ว่าสิ่งที่ในใจของคุณคือคุณชอบเขา คุณอยาก commitment อยากเขากลับมาพูดจาดีๆกับคุณเหมือนเดิม แต่ว่าคุณก็มีศักดิ์ศรีของคุณอ่ะ คุณไม่ลดตัวลงไปเพื่อจะง้อใคร หรือว่าคุณเองทำอะไรไม่ได้มากนักกับความสัมพันธ์นี้ ทำหรือไม่ทำก็เจ็บปวดเท่ากัน ความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว ต้องทำใจ ทำพลัน มันอาจจะด้วยระยะทาง แล้วก็ความคิดของคุณสองคนที่มีความแตกต่างและสวนทางกันอย่างสิ้น สิ้นเชิง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ มันมีเขาเรียกว่ามันมีทิศทาง คุณมีเรื่องราวของคุณ เขาก็มีเรื่องราวของเขา ในเมื่อสองคน balance กันไม่ได้ มันก็ยากที่จะเดินต่อไปได้นะจ๊ะ อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยจ้ะ เดี๋ยวหาไพ่แนะนำก่อนเนาะขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย อำนาจเงิน บางคนอยู่ในอำนาจเงิน บางคนต้องพึ่งพิงอาศัยกัน หรือว่ามีการแลกกันไว้ เพราะว่าเวลาเราเดือดร้อนยามยามเดือดร้อนยามฉุกเฉินก็จะมีคนช่วยเหลือหรือเปล่า หรือใครบางคนที่ไม่ยอมออกจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าติดภาระหนี้สินติดภาระสัญญา ติดอะไรกันอยู่สักอย่างด้วยเงินทองหรือผลประโยชน์ สามผ่านค่ะ ผ่านไหม สาเราสามคนจริงๆด้วย เดอะราชา ไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ถ้าคุณคิดเข้าไปดีลกับความรักที่เป็นรักซ้อนรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนั้น มันผ่านไปเถอะ ผ่านไปเลย ผ่านแล้วผ่านเลยไปค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ผ่าน คุณก็จะเจ็บปวด จะทุกข์ หรือคนบางคนให้มองถึงว่าคุณมีค่ามากพอที่จะไม่ยอมเข้าไปอยู่ตรงนั้น จริงๆคุณอาจจะเป็นคนมีค่า คนดี คนที่มีศักดิ์ศรี มีอีโก้ มีทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมคุณต้องเข้าไปอยู่ในตัวเลือกของใคร หรือใครต้องเข้ามาอยู่ในตัวเลือกของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว ก็อย่า คิดอย่างหนึ่ง ไม่เห็นโลงศพไม่รังน้ำตาค่ะ อีกใบเด็ หมาหัวเน่า หมดเวลา เวลาเหลือน้อยแล้วจ้ะ ดึงขึ้นมา ดึงสติ ดึงใจ ดึงความรู้สึก ที่มันดิ่งดาว ที่มันทุกข์ทรมาน หรือที่คุณหลงผิด ถ้าคุณเกิดอาการของการหลงผิดไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง ดึงตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นซะ และชีวิตคุณจะดีขึ้น จะไม่ดิ่งแบบนี้ บางคนรู้ว่าทำอะไรอยู่ บางคนรู้ว่าเป็นอย่างไร แต่รู้หมด ประสบการณ์มีทุกอย่างรู้หมด แต่ก็อดตัดใจไม่ได้ นี่แหละลำบากสำหรับคุณ ไอ้สิ่งที่คุณจะต้องทำคือรู้หมดและต้องทำให้ได้ด้วย นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ